เห็นจะพูดยากนะคะ
ครับ
ว่าวิธีไหนเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพราะว่า ถ้าหากว่าพูดอย่างเป็นกลางๆมันก็ต้องแล้วแต่ว่าวิธีไหนจะสบอัธยาศัย
ครับ
ถ้าในทางการปฏิบัติเขาก็เรียกว่าถูกกับจริต ถูกกับจริตของตนอันไหนที่จะถูกเพราะฉะนั้นบางแห่งก็อาจจะชอบใช้วิธีบริกรรม
ครับอืม อืม ครับ
เช่นบริกรรมคำว่าพุทโธ หรือว่ายุบหนอพองหนอหรือสัมมาอรหังอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
หรือบางคนก็อาจจะใช้วิธีเคลื่อนไหว ที่จะต้องอยู่กับความเคลื่อนไหว หรือบางทีก็อาจจะใช้เพ่งกสิณ
ครับอืม
หรือเพ่งเปลวเทียน
อืม
หรือบางทีก็ เก่งมากเข้าป่าช้าไปเลย
อืม อืม
เข้าป่าช้าไปเลยก็ไปนั่งพิจารณาอสุภอสุภก็คือซากศพ
ซากศพ
ซากศพที่อยู่ในป่าช้าไปตอนดึกๆตีหนึ่งตีสองตีสามขณะที่มันเย็นจะเยือกนั่นนะแล้วก็สั่นนะ
โอ้
<laughs> แต่ว่า ใจอยากจะทดลองนั่นนะก็ไปฝึกในนั้นแล้วถ้าใครทำได้ก็จะเกิดความกล้าเป็นความกล้าหาญที่มันจะไม่ค่อยกลัวอะไรง่ายๆอีกต่อไปมันมีหลายวิธีทีนี้ส่วนวิธีที่ใช้ลมหายใจท่านก็เรียกว่าอานาปานสติ
อืม อืม
แต่อานาปานสติเองก็ยังมีที่ทำกันก็มีหลายอย่าง
ครับ
เหมือนอย่างเช่นการบริกรรมคำว่าพุทโธอย่างเนี้ยก็เรียกว่าเป็นอานาปานสติได้วิธีหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าในขณะที่หายใจเข้าก็จะบริกรรมว่าพุท หายใจออกก็โธเพราะฉะนั้นอานาปานสติก็หมายความว่าการปฏิบัติสมาธิด้วยการใช้ลมหายใจเป็นเครื่องกำหนด แล้วก็กำหนด สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยอยู่กับลมหายใจทุกขณะทุกขณะไปเลยเหมือนอย่างทุกขณะที่เข้าพุท ออกแล้วก็พอออกก็โธพุทโธพุทโธอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นอานาปานสติ หรือสมมุติว่าจะเอาเรื่องของความตาย พิจารณาเรื่องของความตายมรณานุสติทุกลม หายใจเข้าออกมองเห็นว่าความตายนี้ไม่เที่ยง ไม่เที่ยงคำว่าไม่เที่ยงก็หมายความว่าเกิดเมื่อไหร่ก็ได้ ไอ้ความตายน่ะทางกายตายกันแน่
ครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องตายแน่แต่ทีนี้ถ้ามองดูว่าความตายมันไม่เที่ยงเอามาพิจารณาทุกลมหายใจเข้าออกนี่ก็ดีเหมือนกันเป็นการเตือนใจให้ไม่ประมาท ไอ้ที่ยื้อแย่งแข่งกันจนกระทั่งทำร้ายฟาดฟันกันทุกวันนี้เพราะไม่เห็นความตายลืมตายไม่ว่าอย่างนั้นเถอะลืมตายก็เลยคิดว่ามันต้องเอามันต้องให้ได้เพราะว่าคงจะอยู่กินอยู่ใช้จนฟ้าดินสลายซึ่งเข้าใจผิดแต่ถ้าสมมติว่าเราพิจารณา ความตายไม่เที่ยงไม่เที่ยงทุกขณะที่หายใจเข้าออกนี่ก็เรียกว่าเป็นอานาปานสติได้เหมือนกัน แต่อานาปานสติที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบก็มีอย่างที่สวนโมกเนี่ย